ยายเอางัวเข้าคอก โอ้ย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  สวัสดีค่ะ หนูมาทำอะไรคะ หนูมาเลี้ยงวัวกับยาย ฮะ นี่มานี่ มาดูวัวเร็ว มาเร็ว มานี่มาเดินมา มาดูวัวแล้วมา หืม <laughs> เอ๊ะอยู่กับหมา มักหลายหมานั่น เอาตัวนี้บ่เอามันไปบัดนี้ โอ้ โอ้ย นั่นมันเดินมาแล้ว <laughs> มันเดินมาหาแล้วนั่น วัว <laughs>
Det var den.
ทำอะไรลูก หักแล้วเหรอ ไม้มันหักเหรอ เด็กเลี้ยงงัว เด็กเลี้ยงงัว ยายผูกมันไว้ได้นั่น ฮะ ยายผูกมันไว้ นี่จ้ะ ธรรมชาติเนี่ยมือแรงบ้านมนุษย์ <laughs> ณริมนาโขงเจียม <laughs> พุ่นน่ะจ้ะกำลัง หว่านกา เดี๋ยวสิได้เวลาดำหน้า นี่ อันนี้ บ่อึดแนวอยู่แนวกินจ้ะ ตะคงตาไคร้ผักหวานกล้วยหมากล่ำหยอกล่ำไย หมากม่อนหมากฮุ่งหมากขามหมากหมี่หมากม่วงหมากพร้าวโอ้ย มีทุกอย่างบ้านนี่ ไปไหนละมันกลัวหนูนั่น ฮะ หมามันกลัวนั่น นั่นนะวัวมันมาส่องดูนั่นลูกวัวนั่นไงนี่ เออน้อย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 มานี่เร็วๆ มาเร็ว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  มานี่เร็ว มานี่มาดูวัวนี่ไปไหนล่ะ ยายเอางัวเข้าคอก ยายเอางัวเข้าคอก โอ้ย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  มันจะมาดมนั่น แจ็คแล้ว มาสิให้เบิ่งผู้ซอยยาย พากันม่วนเสือกงัว ยายยายยาพุ่นน่ะจ้ะ ผู้ซอยยายผู้ซอยยายเลี้ยงงัว
มากเลย
<laughs> ผู้ซอยยายผู้ซอยยาย
Mamma, kunde
มันฉี่ เอ้ามันปวดฉี่มันก็ฉี่สิ ฮะ โอ้ยยายจุ๊บหนูเหรอ ดีใจยายจูบเพิ่น ยายจูบเพิ่น นี่ฮู้จักว่าต้นอันนี้ต้นมะตูมก็มีต้นมะบกนี่เกิดอยู่ตั้งแต่เมนูเมนู เมนูน้อยๆต้นบกต้นนี้อายุน่ะสิหลาย เป็นร้อยปีอันนี้ใบมะตูมกินกับลาบก็แซ่บได้ใบมะตูมนี่ มามาออกมาอย่าไปใกล้งัวออกมานี่ ออกมานี่ลูกอย่าไปใกล้วัวแล้วค่ำ มาออกมา อย่าออกมา พอแล้วออกมาเร็วๆโอ้ย <laughs> วัวมันกลัววัวมันกลัวหนูลูกถอยออกมา ไปเบิงงัวกินหญ้าพุ่น มันกินหญ้าไง มันหนีไปแล้วนั่นมันกลัวหนูนะลูกออกมา ออกมาเร็ว นั่น วัวมันกลัวหนูไหม เอาหญ้าเอาหญ้าเอาหญ้าให้งัวกินเอาหญ้าเอาหญ้า อุยุอาญา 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 ไม้มันไม่กินสิมันไม่กินไม้
กินไม้ลูกมันกินแต่หญ้าลูก
ไหนอันนั้นมันไม่กินอันนั้นมันไม่กินหรอกลูก อันนั้นมันไม่กินมันกินแต่หญ้าเห็นไหมยายเอาหญ้าให้มันกิน มันจะกินหนูเหรอมันกินหญ้า
เดี๋ยวมันก็กิน
นั่นเห็นไหม อืม
เอาหญ้าหญ้าไม่ใหม่ใหม่มันมันบวกบวกบวก
เอาเนี่ยไปดึงเอาในหัน ดึงเอาในอันห่างมาให้งัว โอ้ย <laughs> มันม่วนแล้วเนาะ
มันกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อร่อยมันนะเห็นไหมมันกินหญ้ามันชอบกินหญ้าวัวน่ะหนูไปเอาเศษไม้มาให้มันกินมันไม่กินหรอกลูกมันต้องกินหญ้า มันกินได้บ่ล่ะหั่นมันเก่ามันก็พากันกินอยู่เด้อล่ะ
เห็นไหม
งัวยาย
เดี๋ยวยายจะไปขอมาให้
ฮะ โอ้ย
ม่วน
สปีสกูตอ่ะกินเด็กน้อยกินเพิ่นว่ากินเด็กผู้ชายน้อยๆเพิ่นเอิ้นงัว เออยายสิไปกอหญ้ามาให้หลาน นั่นมาเร็วๆ
มันจะหยอก
หมากับมาเกี่ยว
ม่วน
มาเอาหญ้าให้วัวเร็วๆ
เอาให้วัวลูก
นั่นหญ้าใหม่มาพากันลูลูมาใส่แล้วบัดนี้ นั่นป้อนบ่ทันละเด้บัดนี้ โอ้ยม่วนเนาะลูกเอ้ย